สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่ในช่วงเรื่องเล่าหลอน วันนี้ เราขอนำเสนอเรื่องราวของวัดที่เฮี้ยนที่สุดในประเทศไทย ซึ่งเป็นโบราณสถาน ที่เต็มไปด้วยสมบัติและกลุ่พระในสมัยอยุธยา กับเรื่องราวอาถรรพ์ ที่คนลองของต่างต้องมาจบชีวิตที่นี่ด้วยการผูกคอตาย หรือไม่ก็กลายเป็นบ้าเสียสติไปเลยก็มี วัดกระซ้ายหรือวัดเจ้าชาย สันนิษฐานว่าเป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น ราวพุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 21 อาจเป็นวัดในสมัยเดียวกัน หรือใกล้เคียงกันกับวัดสามปลื้ม วัดสุวรรณาวาส วัดนางคำ วัดหลังคาขาว และวัดพระรามที่อยู่บริเวณทุ่งขวัญ เพราะต่างมีเจดีย์ซึ่งมีรูปแบบคล้ายกัน คือเป็นเจดีย์ทรงสูง ก่ออิฐไม่สอปูน ฐานแปดเหลี่ยม ระฆังกลม บัลลังก์แปดเหลี่ยมข้างในกลวง จากบันทึกในปีพ.ศ. 2510 ได้บันทึกเอาไว้ว่า องค์เจดีย์ที่วัดกระซ้าย เป็นองค์เจดีย์สูงใหญ่ ตั้งโดดเด่นอยู่กลางทุ่งเห็นตระหง่านมาแต่ไกล ซึ่งคิดว่าเป็นเจดีย์รุ่นผสม ระหว่างเจดีย์ปาละกับเจดีย์แบบลพบุรี ในองค์เจดีย์ก็เป็นโพรงคล้ายของวัดนางคำ มีซุ้มประตูเข้า และมีการเจาะช่องลมโดยรอบ ซึ่งน่าจะมีเจดีย์เล็กสำหรับประดิษฐานสิ่งสักการะบางอย่างเอาไว้ แต่ไม่เหลือร่องรอยอะไรให้เห็นแล้ว นอกจากร่องรอยของคนร้าย ที่ขุดทะลวงคอระฆังเป็นรูกว้างจนทะลุไปยังโพรงด้านใน วัดกระซ้ายนี้ ตั้งอยู่บริเวณทุ่งปากกราน ตำบลบ้านป้อม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สถานที่แห่งนี้ เป็นที่รู้จักกันดีของชาวบ้าน และกลุ่มเจ้าหน้าที่ศิลปากร ว่าภายในโบราณสถาน มักมีผู้ลักลอบเข้ามาขุดหาสมบัติและพระเก่า อย่างพระสิบชาติ ที่มีพุทธคุณหนังเหนียวฟันแทงไม่เข้า รวมไปถึงของโบราณอื่นๆที่สามารถนำไปขายได้ แต่ทุกรายที่เข้ามาลองดี ล้วนจบชีวิตลงที่นี่ หรือหากออกไปได้ก็กลายเป็นคนเสียสติแบบไม่มีสาเหตุ เคยมีเรื่องที่ถูกเล่าขานกันมากที่สุด คือเรื่องของกลุ่มคนที่ไปขุดหากรุพระ แต่แล้ว ในระหว่างที่ขุด กลับมีน้ำท่วมมิดขึ้นไปถึงเจดีย์ จนต้องแหวกว่ายหนีตายกันสุดชีวิต ทั้งที่ความจริงแล้วณขณะนั้น ไม่มีน้ำท่วมขึ้นมาเลยแม้แต่น้อย ชาวบ้านในพื้นที่ ต่างบอกว่าคนพวกนี้ อยู่ๆก็ทำท่าตะเกียกตะกายว่ายน้ำบนบก ทั้งที่ไม่มีน้ำอยู่บริเวณนั้นเลย พวกเขาพยายามหนีตาย จนถึงขนาดปีนขึ้นไปบนยอดของเจดีย์ ก่อนจะพลัดตกลงมาตายณฐานเจดีย์แห่งนั้น บางคนที่มายิงนกตกปลาทำบาปแถววัด ก็มักจะยิงไม่ออกและไม่ได้ปลาสักตัว หรือบางรายที่เข้ามาท้าลองดี ก็มักจะกลับมาผูกคอตายใต้ต้นไม้ภายในวัดอยู่เป็นประจำซึ่งปัจจุบันก็มีมากกว่า10 ศพแล้ว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ บางคนเดินทางมาจากที่อื่นเพื่อมาผูกคอตายที่นี่ก็มี จำนวนผู้ที่เข้ามาเสียชีวิตที่วัดกระซ้าย มีเยอะจนถึงขนาดที่ชาวบ้าน สามารถจำแนกเป็นกลุ่มผู้เสียชีวิตได้ โดยเฉพาะสถิติของผู้ที่เข้ามาผูกคอตายทั้ง3กลุ่ม คือกลุ่มโจรลักลอบขุดหาพระและสมบัติ กลุ่มท้าลองของ และกลุ่มตัวตายตัวแทน ซึ่งปัจจุบัน พบศพคนที่เสียชีวิตเฉพาะการผูกคอตายทั้งหมด12ราย สำหรับสถานที่สำคัญของวัดกระซ้าย ชาวบ้านเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่หลายแห่ง คือพระธาตุที่สิงสถิตของหลวงปู่วัดกระซ้าย ผีปู่ย่า ผีคนเผากรุ ผีต้นตะเคียนและต้นคาที่สิงสถิตของนางไม้สบายทอง นอกจากนี้สำนักข่าวชื่อดังในสหรัฐอเมริกาอย่าง CNN Travel ได้เคยนำสถานที่หลอนจากสารคดี I Wouldn't Go In There ของ National Geographic Channel มาจัดอันดับให้โบราณสถานในไทยอย่างวัดราชบูรณะจังหวัดอยุธยา ติดอันดับ 8 สถานที่เฮี้ยนที่สุดในเอเชีย ซึ่งในสารคดีนั้น ก็มีภาพของวัดกระซ้ายติดอยู่ด้วย ในปัจจุบัน องค์เจดีย์ที่สูงตระหง่านแห่งนี้ ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของวัดกระซ้าย และก็ยังคงมีคนเข้ามาท้าลองดีและขุดหาสมบัติอยู่เป็นประจำจนทำให้ฐานเจดีย์และอีกหลายสถานที่ภายในวัดได้รับความเสียหายอย่างหนัก แม้วัดกระซ้ายนี้ จะมีเรื่องเล่าอาถรรพ์มากมาย แต่ก็ยังเป็นโบราณสถานสำคัญของชาติ ที่ถูกสร้างขึ้นมาในสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกันดูแลรักษา ก่อนที่โบราณสถานเหล่านี้ จะเสื่อมสลายหายไปตามกาลเวลา ก็จบไปแล้วนะครับกับช่วงเรื่องเล่าหลอน ในตอน วัดกระซ้าย วัดที่เฮี้ยนที่สุดในประเทศไทย หวังว่าจะชอบกันนะครับ ใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชัน ก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ และกดติดตามหลอนไดอารี่ ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมาย และเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ